นี่เป็นไงกินอร่อยไหม
ช่วงนี้น้องผมก็กินได้ลงเยอะนะเพราะว่าหลังจากที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ชีวิตดีขึ้น
นี่แซ่บไปเลย กับข้าวป่ากันมานะ
ไม่ใช่มุมมาครับตะกะ <laughs> ตะกะนิดหนึ่งนะ
เพื่อนที่หมู่บ้านนะ ก็เลยไม่ได้
นี่กำลังก่อนนี้กำลังเหมาะเลยนะ
โอ้ย
ใครได้เห็นแล้วก็ได้เด็ดเลยต้นเลย
โอ้
ดูนะ
คือใช้แค่ปุ๋ยที่เร่งให้มันหวานแค่นั้นนะให้มันมีผล
นี่ถ้าเป็นเนื้อแดงอะเกล็ดจะที
โหลูกอ้วนมากเลยอ่ะ
ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่ามือ
นี่ อ่อนๆ
แค่ในเนี้ยยังไม่พอกินเลยทุกคน คิดว่านะ
เนี่ยอ๋อมแคมปิ้งเนี่ยเขาซื้อกันเกลี้ยงเลยนะ
อืมทุกคน
เนี่ยเรา นะดู โอ้โห โอ้ย แกะอย่างนี้เหรอ
ก็เธอบอกว่าแกะอะไรนะ ระวังเละ เละตรงไหน
โอเค
<laughs>
อร่อยมาก สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย วันนี้ทุกคนครับผมพา น้องอ๋อมนะครับผมมากินข้าวที่ไร่กับพ่อกับแม่ผมครั้งแรก ซึ่งนี่เลย อยู่ด้านในแล้วน้องก็ทำการตักข้าวตัก แกงนะเพื่อกินข้าวกันวันนี้มารอชมกันทุกคนมาดูว่า พ่อแม่ผมจะพูดยังไงนะถ้ารู้ว่าผมคุยกับน้องอ๋อมอยู่นะพี่ๆนะก็ฝากให้กำลังใจด้วยแล้วก็ขอกำลังใจจากพี่ๆ FC คนละ1ไลค์1แชร์ผมด้วยนะครับผมขอให้วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม โอเคพี่ๆเดี๋ยวเราเข้าไปทานข้าวพร้อมกันเพราะว่านี่เที่ยงพอดีเลยลงจากป่ากันมาก็เพลียกันละเหนื่อยกันละก็คือจะมากินข้าวกันต่อที่ไร่ทุกคนนะ มา นี่พ่อแม่น้องอ๋อมใช้คิดแล้วก็ใหญ่นะคนนะกินข้าวกันมาดูว่า
กระเจี๊ยบ สวัสดีครับทุกคน
มีอะไรบ้างนะแล้วก็
มาอังมี
มีข้าวกับมือแบบบ้านๆทุกคนนะมาดูกันว่าน่ากินแค่ไหน
ครับ อังมีออที่
นี่เป็นไงกินอร่อยไหม นี่แซ่บไปเลย
ช่วงนี้น้องผมก็กินได้ลงเยอะนะเพราะว่าหลังจากที่ผ่านเรื่องราวอะไรมาก็ชีวิตดีขึ้น
กับข้าวเยอะมากโอ้หลายอย่างเลยด้านสิ โอ้น่ากินมาก
ขอตัวนะ
นี่
นี่ตำแปลกๆกระเจี๊ยบใส่มาชาล่าแล้วก็หมูรสชาติดีมากหอม
แกงอะไร
เดี๋ยวน้องออมอร่อยไหม
เนี่ย
ยังไม่ได้กิน
คนทำเป็นคนนี้
เดี๋ยวไม่กิน
อันนี้เจ้าของเมนูครับกระเจี๊ยบมาชาล่า
กินกับมืออร่อยจัดกับแม่ผมนะ
นี่เรายืนนะเพราะว่าเก้าอี้เล็กนิดนึง เรากินข้าวกันเยอะ
มาทุกคน แล้วเรามันกินข้าวกันตั้งกล้องยาวๆไปพี่นะเพราะว่าผมไม่อยากจะตัดต่อคลิปนี้อยากให้แบบเรียวๆไปด้วยนะก็คนมากินข้าวกันก็ยืนกินกันนะเพราะว่าค่อนข้างจะ
โต๊ะค่อนข้างจะเล็กนะ นานๆมากินข้าวตอนเที่ยงทีไงส่วนมากจะตอนเย็น
ใช่เอาพ่อกินเสร็จเหรอ
เดี๋ยว
เอากินเสร็จแล้วก่อน
พอเขินกล้องกูตั้งกล้องเฉพาะอิ่มเลย
อร่อยมาก เหรอ ใช่ปะ
พอมันก็สู้กล้องตอนเนี้ยตอนเย็นอย่างไม่แน่
แกงกระเจี๊ยบเมคาร่าอร่อยมากทุกคนเนาะ
อืมรสชาติดี
เป็นรุ่นอินเดีย
อืม
อะไรนะ
อะไรอะหมูเหรอ
เอานั่งไหม
อืม
นั่งเหรอ
นั่งไม่ได้
นั่ง
เอาวะอ่ะเออสองตัว ผมสองตัว
นี่ผมลืมเอานะ เอาไม่แจ่มจิ้มอ่ะ
ก็เป็นเข้าแต่ว่า
ไม่เอา
เอาไม่นั่งอ่ะ
อยากยืน บังกล้อง
มือมันลื่น
มันเดิน
กูไม่รู้ว่าจะกูเจ็บมือ
เปิด
หาข้าวจับไม่ได้แค่นี้เองก็
เขาอาไปไม่ใช่เหรอ
แล้วอันไหนจะได้เรียกว่าไปเลย
อุซู
มันก็แรงอยู่ไม่คิดเป็นเหมือนกับแรง
ไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอกินยากเหรอ
เข้าไป
อ๋อ
อาไม่เลยจ้ะ
อยู่ประมาณ
ยังไง
หมดปาก
เอาไปที่เหรอ
หมดปาก
โอ้ย นี่ผลไม้รอเลยว่ะ เพราะเรารับต้องดีนะ ไม่
พอมังคุดไม่ได้กินนะ
มาให้กินด้วย
จริงแม่งกินเมื่อคืนเนี่ยกุ้งอบวุ้นเส้นอะแม่มึงเราคุยแม่แม่งกินเมื่อคืนเนี่ย ไม่เกี่ยวนะ
ทุกครับต้องบอกว่าเราหิวมากกินแบบมุมมาไม่หนึ่งเพราะว่าเหนื่อยกันมากเดินเขาเดินป่ากันมานะ
ไม่ใช่มุมมาครับ ตะกะ ตะกะนิดนึงนะ ได้ไหมได้
เราส้มหน่อยไหมแม่
น้ำหน่อย
เอามา
มันต้องทอดแล้วก็เอาข้าวเหนียวจิ้ม
มาจุกมั้งจ้ะ
อร่อย
มีที่นี่
นี่พวกก็จะเริ่มทอดเนี่ยเด็กบ้าน
เขา
สดสด
เสร็จแล้ว
ก็แล้วมึงกินโจเช่ใครวะ
เบิร์ด
อ๋อ
ก็ จะเป็นภาษาท้องถิ่นนะทุกคนอาจจะงงแต่ผมจะแปลให้ฟัง นะ
มาแพงใกล้เนี่ยตรงนี้เขาเนี่ยให้เห็นบรรยากาศใกล้ๆมันไกลเกินไป ให้หลายกินกินแล้วพวกกูกินอ่ะ
แต่ผมจะบอกคำเดียวว่าข้าวที่บ้านที่นี่โคตรแข็งเลยพี่ผมกินผมรู้สึกว่าผมเจ็บเพดานลิ้นมากเลย
ดูดิ
แข็งป๊อกเลย ข้าวอะไรก็ไม่ได้
เลี้ยวมาเลย
เหมือนข้าวใกล้เลยแม่ข้าวภูเขา
เนี่ย
ผมจะบ้า
บอกของก็อยากเจอ มันก็ขาย
ทุกคนไม่รู้ว่ามองชัดหรือเปล่านะแต่ว่าในบ้านผมเนี่ยค่อนข้างจะมืดหน่อยนะ
นี่ อร่อยมาก
นี่มาดูใกล้ๆดีกว่า
ผักน้ำพริก อุ๊ย นี่แตงกวาปลูกเองนะจากไร่นะคนหนึ่งขอมาให้กินแตงกวาธรรมชาติปลูกเองจากไร่
อืม
กรอบมาก
นี่ถ้าไม่เกรงใจน้องออกมาไม่กินข้าวกับหมูเลยนะ
ไปเลย
อืม
คุณเขา
เนี่ยนี่ลูกเนียงน้องชายที่ชอบกินเนียงนะทุกคนนะถึงทำให้ปากเหม็นก็ตามแต่น้องชายผมก็ชอบกินนะ
เฮ้ยเกินไป
มีกลิ่นนิดนึงแต่ว่าก็แปรงฟันก็หายกินนะ
อยู่แบบบอลเล่นก็ไม่ต้องพูดก็ได้
อืมหมูซุปอบกุ้งนะเมื่อคืนสั่งมา
嗯，你啥子？哦，
เอาแบบ
啊，我也要搞搞个。
เอาไหมอ่ะ
หมูกุ้ง เอาแม่นะเอาเลยกลับมาแข็งแรง แล้วกลับมาอ้วนขึ้นนะ
这要不然这个方法
เนี่ยอะไร
แม่จับเขาอย่าง
我嗯
ไม่กว่าเลยก็ทำ กินดีเป็นแบบ
嗯，
กับข้าวนะ
ตัวยังอยู่อย่างนี้เหรอ
这样啊，得了，别，我别我都没说。
แล้วเขาให้หามันหายากเราพ่อจะจ้วตลอดเวลามันหาไม่ได้ง่ายหรอก
แต่ก็จี
ไม่ก้อยบอกผมเชื่อเอาชนะที่อยู่เนี่ยแต่ที่ก็เฉยๆละ
ทำใจยอมรับมันอยู่กับมันแล้วก็รักษามันแค่นั้น
อืม
ไม่ต้องให้มันจะหายช้าแต่มันหายแล้วหายช้าหน่อย
อืม
มันแค่พวกไข้หวัดแล้วไม่อยู่ข้างนอกอยู่ข้างใน
แซ่บมากพี่ FC คลิปนี้ก็อยากจะให้พี่ดูว่าเรากินข้าวที่บ้านเป็นไงบ้างอร่อยแค่ไหนนะเปลี่ยนบรรยากาศกันถ่ายคลิปบ้าง
ข้าวจะป่าเดี๋ยวบางครั้งจะเบื่อนะ
那跑，
อืม
跑不会吧？这个好
ได้อ่ะ
ไม่อิ่มเหรอ
跑跑了又跑跑了，那你不管，你跑又干
คือใช้กินแต่นะหิวมากนะ
嗯，
ที่มันจะเข้ามา
嗯嗯，那要什么？
แกล้งน้องทุกคน หวานเจี๊ยบ
啊，那个打开以后，这样。
เดี๋ยวไม่กินกุ้ง
我搞个这个给光，我那拜拜没个，我不，啊，个跑刚啊上去了，我就上上上，
ได้หมดเลย
嗯，他说俺那帮那他们没买这个，
อืม
我就我俺你了。我搞没包够个了呀，没包不了，要两个呀。嗯，有个你说啊，这个汤，嗯，来。
แซ่บมากทุกคนแซ่บจริง
อะไร
อืม
อืมอืม เออมันก็ไม่เอาเว้ยไม่ออกไปใส่ไปต้ม
อยากกินข้าวเสร็จเดี๋ยวพี่พาอ๋อม เข้าไปในสวนอะไรพี่นะ ไปหาดูสับแม่สับรถมีปะ
ก็ไปแล้ว
อืม
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเว้ยมา โอ้ย
ร้อยเหรอ
我这跑不跑个啥？嗯
อืมไม่เป็นไรกินมะพร้าวก็ได้สับรถหมดเดี๋ยวหากินมะพร้าวก็ได้
嗯，啊，搞成这这我不要嘛搞个，嘛没啥事啥？
อืมน้ำมังกรนะ
嗯
จัดไป
嗯，没啥事啥，我问两个，我不咋。
เดี๋ยวพาไปดูสวนดูแก้วมังกรที่ขึ้นตอนนี้นะ เฮ้ยผมเชื่อว่าพี่ๆ FC หลายคนนะที่ยังไม่รู้จักต้นแก้วมังกรนะรู้แค่ลูกของมันว่าเป็นยังไงแต่อาจจะไม่เคยเจอต้นมัน หลายคนนะที่ยังไม่คิดว่าแก้วมังกรเป็นยังไงนะ เดี๋ยวพาไปดูหน้าตาต้นแก้วมังกรทุกคนนะคลิปนี้
没啥事了，我们弄。哎呀，晚上睡觉没睡觉睡觉，好，我放嗯。我能唱，在哪里要等我？
อันช่องแล้วก็เราคุยต้องแต่ คุยเอ้ยแต่เยอะเอาแต่
อิ่มพอดีทุกคนนะ อิ่มพอดีอ้อมอิ่มปะ
แกงนี้อร่อยมาก
อืม
แกงกะเหรี่ยงนะ
แม่ชอบใจเลยนะ
ไม่กินแล้วไม่กินไม่กล้า ไม่กล้ากิน เผ็ด เอาโอ้ยจะใส่เชียงหมดอยู่อุ้ยก็พอ
อ้อมกินแล้วเลยหน่อย
ไม่เอา
เฮ้ยกินเปล่า
ไม่ไหวแล้วอิ่มแล้ว
อ๋อคนเดียวก็คนก่อน
กลับไปน้องชาย
ของตุ๊กเลย ไป เมืองเนี่ย อยู่ในไปที่บ้าน
อากาศดี
แม่ผมก็จะพูดไทยบ้างกะเหรี่ยงบ้างเพราะว่าบางทีแกถนัดกะเหรี่ยงมากกว่าไทยแค่บางคำที่อาจจะแปลให้เราเข้าใจบางทีพวกเราอาจจะฟังกะเหรี่ยงไม่ครบทุกคำ ไม่ เพราะว่าไม่คล่องเหมือนแม่ผมนะพวกภาษากะเหรี่ยง ก็มีพูดผิดพูดถูกบ้างถ้าเป็นแม่นะภาษาไทยอะ
มากินน้ำก่อน เดี๋ยวผมจะพา ทุกคนไปชมสวน
ตักน้ำให้แม่เลย
จะพาทุกคนไปชมสวน อ่ะแม่น้ำ จะพาพี่ FC ไปชมสวนแล้วก็ดูว่าต้นแก้วมังกรเป็นยังไงนะหน้าตาเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ รวมถึง สับปะรดว่าจะมีให้เราเก็บกินหรือเปล่าวันนี้
พี่แบงค์มาช่วย เกาะจะติดว่ามีเยอะไหม
โอ้โหมาครุมาครุลูกเล็กมาก ลูกโคตรเล็กเลยมันคุดอะไรเนี่ยมันคุดแพะ
มังคุดให้กินด้วยเอาอย่ามังคุดว่าอ๋อม
จิ๋ว เออทำไมมันเล็กอย่างเงี้ย
คืออย่างนี้เสียดายเงินมากเลยนะลูกเล็กมาก
100% 100%。
น้องกองจีก็คุยละกี่ปีคันอยู่ ผมว่าซื้อไปก็เปลืองเงินเปล่าซื้อกินดีๆไปเลยนะแบบนี้ไม่ต้องซื้อหรอกมันขาดทุนเรา
ทุยเซอร์แหละ
ลูกก็เล็กเม็ดก็เล็กนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวกินข้าวเรียบร้อยแล้วเราจะไปดูกันว่าต้องออกมาล้างจานไหมพี่นะ เราจะไปดูกันว่า มีแก้วมังกรให้เราเก็บกี่ลูกแล้วก็สับปะรดมีอีกบ้างก็ไม่รู้นะพี่นะไปดูกัน นี่สวนท้ายไร่ของเรานะคนนะนี่ ยาวไปถึงด้านบนนู่นเลยนะ
ขนาดโน้นจะมีบ้านของน้องจำปากับชายกิจมาก่อนนะที่เราเคยสร้างเป็นบ้านต้นไม้
ต้นไม้ แล้วก็บ้านน้องต้นไม้ด้วย
ตอนนี้จบสิ้นไปแล้วพัง
มะละกอดกมากพี่ FC
อ๋อต้องทำขายแล้วแหละอร่อยขนาดเนี้ย
นี่มี นี่น้องออมบอกว่าแกงพ่อวันนี้สามารถทำขายได้เลยนะ
เขาหมามาปวดเขาจะลง
แล้วให้แม่ไปขาย
อ๋อมาปวดเขาจีขนมจีอะไรอะไรแย่
ขายถุงละ 20
ครับผมตอนนี้ผมจะพา น้องอ๋อมไปเก็บแก้วมังกรในไร่เราทุกคนนะ โอ้ยดอกไม้สวยมากออก
เดี๋ยว FC ถามหาลุงจวบกับน้องหม่อนแน่เลย ลุงจวบทำงานอยู่แล้วก็
ใช่บ่ายแล้วเข้างานแล้ว
น้องหม่อนนี่ เล่นกับเพื่อนที่หมู่บ้านนะก็เลยไม่ได้
นี่กำลังกรนี้กำลังเหมาะเลยนะ
โอ้ย
ใครได้เห็นแล้วก็ได้เด็ดเลยต้นเลย
โอ้
แบบออร์แกนิก
ผิวมันสวยมากเลยอะ
ทุกคนดูนะ
คือใช้แค่ปุ๋ยชื่อเร่งให้มันหวานแค่นั้นนะให้มันมีผลผลิตออกมาแต่ไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย
นี่ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือออร์แกนิก 100% เพราะว่า
เนี่ยมันล้มลงมาไงแต่ต้นยังไม่ตายนะต้นยังใช้ได้อยู่
อ๋อมันล้มอยู่มันล้มอยู่นะและ
นี่มันต้นไม้ปลอม
เป็นใบอะไรตะขาบไปเลย
ตะขาบ
สวยน่าประดับ
ทุกคนครับดูผิวสวยมาก
โอ้โหสว่าง
และที่สำคัญนะอายหักไปเลยที่
เงา
ผิวมันเนียนนะ
สำคัญนะ
สีอะไรอันนี้ลูกสีอะไร
แพงมากอันนี้เป็นสีขาวเนื้อขาว ถ้าเป็นเนื้อแดงอะเกล็ดจะที
โอ้ยลูกอ้วนมากเลยอะ
โอ้
แพง
ยดูดิ
มากๆนะโลหนึ่งรู้เปล่าเท่าไหร่ โลเท่าไหร่ 30
เห็นว่าอะไรนะ
ลูกนึงเกือบโลแล้ว
3 โล 100
3 โล 100แพงมาก
ลูกนึงก็กี่ขีดแล้ว 4 3-4 ขีดแล้ววะ
ใช่
ใช่อันนี้คือเราปลูกกินเองนะดูดิอ่ะน้องออมเธอ
นี่กำลังขึ้นใหม่ลูก
ดูกำปังกำปั้นน้องออมนะดูดิ
อ่อน
กับลูกแก้วมังกร ผู้ใหญ่มาก ใหญ่เท่ามือ
นี่ อ่อนๆเป็นอย่างงี้
นี่อ่อนๆนะอ่อนๆกำลังขึ้นนะแล้วนี่คือต้นแก้วมังกรไปดูต้นเต็มๆดีกว่าเป็นไงอันนี้มันล้มพี่ๆ
กำลังขึ้น
FC คงดูไม่รู้เรื่อง นี่ครับผม ต้นเต็มๆของมัน
มันสามารถเลื้อยตรงเสาหลักก็ได้ตรงต้นไม้ก็ได้นะ
ก็ ใช่ปลูกทิ้งไว้ตรงโคนต้นไม้นะนี่ต้นกำลังขึ้นนะก็หลายคนอาจจะรู้หรือหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นต้นแก้วมังกรนะทุกคนดูดิเนี่ยรากมัน โอ้ขึ้นตามต้นไม้แบบนี้เลยทุกคนนะดูดิ แล้วขึ้นแบบอยู่ในนานมากแก้วมังกรเป็นพืชที่ผลไม้ที่อายุยืนมากๆนะดูดิ ขึ้นตามต้นไม้เนี่ยนี่ห้อยไม้ลุงละ คือพ่อผมเนี่ยแม่ผมเนี่ยขายได้เยอะมากๆนะนักท่องเที่ยวตามแคมปิ้ง
อุ้ยดีมึงไม่เข้าไป
อะไร
แต่รังมันเริ่มเลย
โอ้ยพ่อมีแตนด้วยพ่อ
ระวังนะ
เกือบแล้ว โอ้โห
เทอดีลังเบลเลอร์เลย
โหเป็นฝูงเลยพี่นะ
แตนชาวกะเหรี่ยงเรียกว่าเทอดีนะ
ก็ พ่อผมกับแม่ผมนะขายได้เยอะมากเพราะนักท่องเที่ยวมาแคมปิ้งกันใช่ไหม
โอ้พอขายด้วย
แล้วเขามาขอซื้อแบบหน้างานเลยคือ แค่บอกว่าออร์แกนิกนะแค่บอกว่าออร์แกนิกไร้สารเคมีนะ ไร้สารเคมีนะทุกคนต่างรีบซื้อเพราะว่าที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่บ้านเราเนี่ยจะไม่ใช้ยาเลยจะใช้ออร์แกนิกเลยไม่มีสารเคมีนะ อ๋อม เดี๋ยวพี่ว่านะต้องมีคนถามว่า ส่งไหม รับอยากกินส่งไหมขายไหม เราจะตอบคำถามนี้ยังไง
แค่ขายแค่ในเนี้ยยังไม่พอกินเลยทุกคน คิดว่านะ
เนี่ยอ๋อมแคมปิ้งเนี่ยเขาซื้อกันเกลี้ยงเลยนะ
อืมทุกคน
เนี่ยเราได้เจอลูกเนี้ยมีบุญนะ
แต่น่าเสียดายไร่พี่แฝดเห็นว่าน้ำไม่ค่อยถึงใช่ไหมก็เลยไม่ได้ปลูกแบบเยอะขายส่งออกเยอะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านน้ำไม่ถึง
แต่ว่าถ้าออกทีออกเยอะนะปีหนึ่งอะแต่ผมจะต้องเก็บเงินเจาะบาดาลมันหลายตังค์ทุกคนเนาะแสนสองแสนอะเราคงไม่มีเงินนะแพงมาก นู่นเห็นป่ะต้นมะขามอะเห็นไหม ต้นมะขามนู่นกำลังขึ้นเลยนี่สับปะรดแต่ว่าแม่บอกว่าสับปะรดหมดแล้ว นะกำลังออกเลย
โอ้มันเลื้อยขึ้นต้นมะขามเลยเหรอ
โอ้นู่นเต็มต้นเลยเห็นป่ะก็คือเวลาเก็บทีก็
กำลังขึ้นเลย
ใช่เวลาเก็บทีก็เก็บรอบต้นมะขามเลยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
โอ้โหน่ากินน่ะอยากกินแล้วอ่ะ
นะ ไม่ได้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่ยาเอามีดมาผ่าตรงนี้เลยหน้ากล้องเลยนะ
แกะเลยได้ปะ
ฮะไม่ได้ไม่ได้มันจะเละ
ไม่เละหรอก
อ่ะลองดู มีคนอยากรัดนะแม่หมอนะ จะเรียกว่าอะไรแม่ออกหมออ่อมนะ วันนี้อาจารย์
ไม่รู้ว่าบางคนก็เรียกว่าหมอรักษาโรคหรือว่าอะไรนะหมอใบหวย
อันนี้อาจารย์
หมอให้หวย
อ่อมจะมากินยามังกรไล่เรานะพี่นะ เอาน้ำโชคลาภมาให้เราไล่เราก็ได้นะ
ขออนุญาตทิ้งนะ
อ้วนมากลูกใหญ่มาก นะดู โอ้โห โอ้ย แกะอย่างนี้เหรอ
ก็เธอบอกว่าแกะอะไรนะระวังเละ เละตรงไหนเนี่ย นี
ไม่มีแม่ลงเจาะแม้จุดเดียวแล้วแบบออร์แกนิกมากดูดิ
น่ารักจัง แต่ว่าเดี๋ยวกัดแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นไม่ได้กินด้วยเดี๋ยวเราต้องไปผ่ากินดีๆนะทุกคนแค่แกะโชว์เนื้อ อลังการมาก
ไปเอาช้อนมาตักกิน
ใช้ช้อนกิน
ครับผม
คำแรกให้เธอ
โอเค
<laughs>
อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากทุกคนอร่อยมากจริง ผมบอกเลยว่าได้กินปีละครั้งนะเพราะขึ้นปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะ และขึ้นเยอะมากๆนะรอเลยนะขึ้นเยอะมากรอเลยรอเก็บเลยนะแต่ว่าผมจะทันนักท่องเที่ยวหรือเปล่านักท่องเที่ยวชอบกินมากแล้วมันเป็นแบบไม่มีสารเคมีมันอร่อยอะเข้าใจปะ
อุ้ยฝนตก ออกเปรี้ยวๆนิดนึง
เขาเรียกว่ามีความอมหวานอมเปรี้ยว
อืม
อ๋อมถ้าสีแดงอ่ะจะไม่มีเปรี้ยว
อืม
ถ้าเนื้อแดงอ่ะจะหวานอย่างเดียวเลยข้างในอ่ะ
เราดูได้ยังไงว่าพันธุ์ ไหนเนื้อแดงพันธุ์ไหนเนื้อขาว
ดูง่ายเลย ลูกแดงๆลูกสีแดงนะเนื้อแดงอ่ะลูกจะไม่ใหญ่ แต่ว่าเกล็ดจะทีเนี่ยเห็นเกล็ดตรงนี้ไหม มันจะอยู่ติดกันที่เลยนะแต่ลูกขาวเนี่ยอย่างนี้เลยจะลูกใหญ่แล้วก็จะเกล็ดมันจะห่างๆ
อืม อืม
อร่อยมาก เป็นไง
ฟินบรรยากาศดีด้วย
ฟินไหม แล้วมันแบบไม่มีสารเคมีเนาะ หวานใจป้อนอร่อยมาก
เขาถือกล้องอยู่นะ
ทุกคนครับ วันนี้ พาหวานใจมากินข้าวกับครอบครัวครั้งแรก น้องออมก็เก่งๆนะพ่อแม่ผมก็ชื่นชอบ
แต่ถามว่าครั้งแรกไหมจริงๆแล้วออมเคยมาตอนที่ทำคลิปแรกๆเลยเนาะ
ตอนนั้นคือยังไม่ได้คุยอะไรกัน
อืม เป็นเพื่อนกัน ก็เคยมากินก็รู้จักพ่อกับแม่พี่แฝดแล้วตอนนั้นแต่ก็ยัง นี่พี่แฝดบอกพ่อกับแม่ไปแล้วนะแต่เราก็ยังไม่ได้แบบพูดคุยกันเป็นทางการหรอกว่าเป็นคนคุยกันนะ
ผมโตแล้ว ผมควรตัดสินใจแล้วว่า จะทำอะไรจะเลือกอะไรตัดสินใจได้แล้วเพราะว่าพ่อแม่ผมก็เข้าใจนะ โอ้ยฝนมาแล้วทุกคนดูดิ ฝั่งนู้นฝนมาแล้วพี่นะฝนมาแล้ว นะสบายนะ ไม่สบาย
เวอร์ โดน
ครับปะ
พายุในป่ายังไม่เห็นเป็นไรเลย <gasps> ล้อเล่นนะคะทุกคน
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าผมน้องออมเนี่ยจะต้อง กลับไปขายของกันต่อ <laughs> เรามีนัดขายของกันวันนี้พี่นะเพื่อจะหารายได้มาให้น้องๆลุงจวบน้องมอนแล้วก็หลายคนที่รออยู่ ซึ่งรายได้พวกนี้เราจะช่วยพวกเขานะพี่ๆนะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ support พวกเรา เดี๋ยวขอปิดคลิปกลับไปทำงานอาชีพเสริมกันต่อทุกคนนะฝากเข้าไปอุดหนุนเราด้วยในช่องแฟร์รีวิวคือแอปดำหรือว่าแอป TikTok นะแล้วก็ช่องของ
รีวิวของสวยๆอะค่ะ
ออมรีวิวของสวยๆชื่อช่องน้องนะผมจะขึ้นโปรไฟล์ทั้งสองช่องนี้ให้ PFC ได้เข้าไปอุดหนุนกดติดตามกันนะครับผมนะ
หรือว่าใครอยากซื้ออะไรอ่ะ ก็บอกเดี๋ยวเราปักให้
ใช่
ใครต้องการอะไรอยู่ตอนนี้อยากต้องการซื้ออะไรที่มันมี ที่คือแบบเคยซื้ออะไรมาแล้วแบบมันใช้ไม่ได้เรื่องไหมแล้วแบบอยากให้เราแบบไปหาอะไรที่มันแบบตรงปกอ่ะซื้อมาแล้วมันตรงปกอ่ะเรารีวิวให้ได้เลย
ใช่ ใช่เป็นของถูกมีคุณภาพ
ว่าพวกเราจะดูของเป็นเนาะว่าอันไหนมัน
ใช่ ตามยอดการสั่งซื้อดีกว่าว่าดีไม่ดีนะทุกคนนะ
อืม อืม
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้แล้วก็เดินทางกลับกันก่อนนะครับผมฝนตกแล้วทุกคนบ๊ายบาย